มามาติดๆเลยนะคะสำหรับพี่น้องที่อยู่หมู่ที่แปดบ้านผาวีค่ะ
บ้านผาวีมาในชุดสวยงามของแม่บ้านครับ
แม่บ้านผาวีนะคะจำนวนครัวเรือนมีทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ครัวเรือนค่ะจำนวนประชากรชาย สองร้อย คนจำนวนประชากรหญิง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนรวมประชากรทั้งสิ้น สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนค่ะ
ภายใต้การนำของพ่อหลวงเสรีกรนารักนะครับผู้ใหญ่บ้านประธานแม่บ้านครับคุณกำพรนาระนะครับน่าจะเป็นแม่หลวงด้วยนะเนี่ย
เรื่องเรื่องของการนั้นนะครับก็คือ ถ้าพักทางบ้านหมู่นะครับโดยใต้นะครับ เป็นบ้านของ
แล้วก็ทางสมาชิกอบตครับ
ท่านกำนัน อุบลจันทบุตรนะครับ
คุณอุดม คำวัด
แล้วก็ที่เขาก็ได้ ทำตะเวนขึ้นมานะครับ
มาสวยๆยิ้มหวานให้กับท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรตินะครับ
ซึ่งปีหน้านี่ก็จะเป็นปีกระต่ายนะครับ ปีหกนะครับปีนี้ก็คือปีขานนะครับเขาก็ได้
เสียงบรรเลงมาด้วยนะคะคึกคักจริงๆเนาะสำหรับพี่น้องบ้านผาวีนะคะ
รณรงค์ในปีนะครับปีหน้านี่คือปีกระต่ายปีหกคือปีหกนี่นะครับ แล้วก็ได้
ขบวนที่เคลื่อนมาติดๆเลยนะคะเป็นพี่น้องหมู่
จัด รณรงค์เรื่อง การชุมนุมนะครับเรื่องนอก
เจ็ดนะคะ
นะครับ ตอนนี้
บ้านหนองทรายทองมาแล้วนะคะต้อนรับเข้าสู่
ครับกำลังจะเคลื่อนเข้ามุมทางฝั่งทิศใต้นะครับพร้อมที่จะผ่านเวทีเวทีนี้เป็นเวทีที่ยิ่งใหญ่เวทีเกียรติยศของพี่น้องตำบล บางหุ่งเรานะครับ
ใช่ค่ะขบวนที่กำลังเคลื่อนสู่บริเวณด้านหน้าเวทีหรือด้านหน้ากองอำนวยการในขณะนี้นะคะเป็นขบวนหมู่ที่สิบเจ็ดบ้านหนองทรายทองนะคะ จำนวนครัวเรือนบ้านหนองทรายทองมีทั้งสิ้นเก้าสิบเจ็ดครัว